สุขภาพมาก่อนการเรียนรู้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งมีการแพร่ระบาดอย่าง รุนแรง ในสถานการณ์นี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อม ของการจัดการเรียนการสอนปีการศึกษา 2564 โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด โดยใช้มาตรการป้องกัน สูงสุดทุกๆจุดในโรงเรียน ในด้านสถานที่โรงเรียนได้ทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกๆจุด โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองหนองคาย สัปดาห์ละ1ครั้ง ในด้านครูบุคลากร อันนี้ได้รับมอบหมายได้รับนัดหมายจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ให้คุณครูทุกคนเข้ารับการฉีดวัคซีนในวันที่ 9 มิถุนายน เวลา 13 นาฬิกา ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย
สำหรับวิชาการในวันนี้ของปทุมเทพวิทยาคารจะเรียนให้ทราบว่าทุกคนมีความพร้อมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะครูที่มีการวางแผนเตรียมความพร้อมในการทดลองสอนแบบ onsite ควบคู่กับออนไลน์ แล้วก็ไลฟ์สดให้นักเรียนที่บ้านได้รับชมรับฟัง ผู้ปกครองก็สามารถเข้าไปชมได้ขณะที่ครูสอน และสำคัญคือคุณครูจะสามารถจัด on demand ได้ด้วย ซึ่งจะให้ความรู้ไว้บนเว็บไซต์โรงเรียน เพื่อทบทวนกิจกรรมหรือความรู้ที่บกพร่องไปหรือต่อเติมได้ ที่สำคัญสุดคือโรงเรียนเรานั้นได้ support ได้เตรียมอุปกรณ์การสื่อสารที่มีความเร็ว และก็ Wi-Fi ที่ทันสมัยให้กับครูนักเรียนได้เรียนได้สอนเรียนรู้กันครับ
ซึ่งมาตรการต่างๆดำเนินการภายใต้ มาตรการป้องกันโควิด -19 ของศบคจังหวัดหนองคายอย่างเคร่งครัด รักษาระยะห่าง ล้างมือ สวมแมส 100%
พร้อมครับ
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 Je suis prête.
Tôi sẵn sàng rồi.
준비됐습니다.
我们准备好了。
Estamos listos.
ปทุมเทพวิทยาคาร พร้อมครับ